私の気持ち聞いてください。
เอาล่ะคุณผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Destiny Child วันนี้เราจะมาเปิดกาชาหา 3 ตัวละครที่เข้ามาใหม่ ใครที่อยากรับชมในการ preview ก็เชิญชมในคลิปที่แล้วได้เลยครับ มี preview ตัวละครครบทั้ง 3 ตัวลาซี่แคสซี่แล้วก็ซิว่ามี preview ไว้ครบเลยนะว่าตัวไหนควรจะเปิดเยอะเปิดน้อย น่าใช้ยังไงบ้าง ก็มาดูในส่วนของ rate กาชากันบ้างครับ ตู้ Step Up มีครบเลย 3 ตัวครับ ส่วนตู้ rate ตู้เดี่ยว มี 3 ตัวเหมือนกัน แต่เพิ่มเติมคือจะมีตู้ rate คู่มาให้ครับ จะเป็นแคสซี่กับลาซี่ จะไม่มีของซีว่าในการคู่กับตัวอะไรเลยนะ ก็จะประมาณนี้มันแบ่งพอสมควร แต่เดี๋ยวผมคิดว่าตู้ซีว่าในการคู่กับตัวอื่นเดี๋ยวมันอาจจะสลับมาให้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บอันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวเรียงลำดับดีๆก่อน อันดับแรกเดี๋ยวจะเก็บกวาดตู้ Step Up ให้หมดก่อนว่ามันจะออกมาแพ็คที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มที่ซีว่าก่อนแล้วกัน ผมสวย ไปครับ แพ็คแรกไหมอ่ะ มาแล้วว่ะ ยัง เอ้ย แพ็คแรก <laughs> แพ็คแรกว่ะคุณผู้ชมซีว่า อุ้ย bug เสียงด้วย โอ้โห สุดยอด อู้หูซีว่ามาแพ็คแรกครับ เอาว่ะ ตั้งแต่หัวม้วนครับซีว่ามาแล้วตัวต่อไปเอาลาซี่แล้วกัน ลาซี่ มา นี่ถ้าแพ็คแรกเหมือนกันนี่ทำตัวไม่ถูกจริงนะ ยังครับยัง <laughs> ก็พูดไปเผื่อมันได้ มาสิแพ็ค2ไป <laughs> ยังมาแพ็ค3ครับสำหรับลาซี่ทำไมไม่มีเสียง แพ็คที่3เท่านั้นครับลาซี่ครับ โอ้โห มาไวเว้ยใช้ได้ลาซี่มาในแพ็คที่3ครับ ตอนนี้4แพ็คผมเก็บ Step Up ไปได้2ตัวฮะ เดี๋ยวเรามาดูแคสซี่กันบ้าง แพ็คที่เท่าไหร่เอ่ยแพ็คแรกเลยไหมอ่ะ ยังครับยังอันนี้แพ็คที่2ของแคสซี่ยังอีกครับ แพ็คที่3อ่ะ แพ็คที่3ก็ยังว่ะ แพ็คที่4ครับ เอ๊ะมันบั๊กเสียงอะไรวะ แพ็คที่4นะ4ไม่มีครับ แพ็คที่5แล้วเอาละสิกู5ก็ยังครับเอาละเว้ย แพ็คที่6ครับสำหรับแคสซี่ฮะ เฮ้ย6ก็ยังว่ะ เท่ากับตอนนี้ผมเปิดไป10แพ็คแล้ว ได้2ตัว เฮ้ย ไม่เอานะ <laughs> อุ้ยมาแพ็คที่7ครับ11แพ็คได้3ตัว เฉลี่ยตัวละประมาณ4แพ็ค โอเคครับมาแคสซี่มาแล้ว แคสซี่มาแล้วโอเค ไหนมัน mission pass อะไรวะ อ๋อโอเคครับได้ออนเซนมาด้วย ได้ออนเซนมาด้วยเพราะว่า ได้เกิน5แพ็คเปิดเกิน5แพ็คได้ออนเซน ใช้เลยดีกว่า
この感じは。新規のお客様です。いらっしゃいませ。
rate เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับเราจะมาเอาตู้ rate ด้วยสำหรับผมแล้วแน่นอนว่า จะเน้น rate ของ ลาซี่ก่อน ตรง rate เถอะ ขอแค่นี้ ไม่มี5ดาวอะ เงียบกริบ ก็ยังไม่มี5ดาวอ่ะ ยังไง ลดไปประมาณ 40,000 เพชรตอนนี้ ต่อดีต่อ ก็ยังไม่มี5ดาวอ่ะเฮ้ยทำไมมันออกยากจังวะตู้ rate มึงเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เผชิญกับตู้ rate มานานแล้วนะ มึง rate มึงมีจริงปะเนี่ยหลายแพ็คแล้วนะ ก็ยังอยู่ดีครับเดี๋ยวพัก ลาซี่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง มาดูซีว่ากันบ้าง มันเริ่มจะเละเทะไปหมดละ ก็ยังครับ เดี๋ยวซีว่าสัก3แพ็คถ้าไม่ออกเดี๋ยวกลับไปลาซี่เหมือนเดิม ก็ยังครับอีกแพ็คหนึ่งมา เฮ้ยออกยากจังวะ อย่าว่าแต่ rate เลยครับ5ดาวยังไม่ออกเลย โอเคของรางวัลเพิ่มเติม เดี๋ยวเปิดท้ายคลิปนะของรางวัลตกค้างอะไรอื่นๆอีกมากมายครับเดี๋ยวเปิดท้ายคลิป ผมจะไม่เปิดนี่นะแคสซี่ไม่หานะผมจะเอาเฉพาะซีว่ากับลาซี่เฉยๆกลับมาลาซี่ครับ เดี๋ยวเราสลับกันทีละ2แพ็คแล้วกันเนาะ เอาละฮะอย่างนี้ต้องมีแล้วแหละ5ดาวอ่ะ ไม่ว่ะ ทำไม rate 5ดาวมัน อุบาทอย่างนี้วะ2แพ็คไม่มาครับ กลับมาซีว่ามา ใจคอไม่ดีละ มาเธอ5ดาวซีว่า เอาละฮะ5ดาว โอ้โหเปิดเป็น10แพ็ค ตรง rate มา ถูกใจครับ ได้ซีว่าแล้วอีก1ตัวทำบวก1ได้โอเคผ่าน2แพ็คคราวนี้กลับมาที่ลาซี่กันบ้าง ใช่ไหม เอาละ rate ลาซี่ก็มาขอให้ตรงนะขอให้ตรง โอเคครับผม โอเคโอเคลาซี่มาอีก1ตัว โอเคโอเค โอเคโอเคได้มาอย่างละ2ตัวแล้วนะตัวหนึ่งจาก Step Up อีกตัวหนึ่งจากตู้ rate เดี๋ยวขอลาซี่อีกมา เนื่องจากเป็นตัวที่ผมค่อนข้างอวยจากการที่อ่าน skill แล้วนะผมชอบลาซี่มากกว่าครับ อ่ะ2อันนี้แพ็คแรกไม่ออกอีกแพ็คหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ใช่กลับไปซีว่าครับ <laughs> วนๆอยู่งี้แหละ2ตู้เนี้ย ไป เอามาอีกแล้วตู้ซีว่า ใช่ไหมเอ้ยมีซีว่ามาด้วยโอ้โหแล้วก็มีคาดูซิลส์ เอาว่ะเอาว่ะ ได้ว่ะซีว่ามาครับ ซีว่ามา <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ มาผมขอกลับมาที่ตู้ ลาซี่อีกสัก2รอบ ลาซี่ ไม่มาครับไม่มาอีกสักอย่างละตัวผมพอเลย ดูดิจะหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เพชรผมโอ้โหหายไปประมาณเกือบแสนได้แล้วตอนแรกมี 340,000 เอาสักแสน แล้วเดี๋ยวมา <laughs> นั่งคิดไก่ทีแล้วกันว่าจะไปต่อหรือหยุดดี อยากจะเอาลาซี่กับซีว่าอีกอย่างละ1ตัว เอ้ยมา5ดาว คูบาบ้าเอ้ามี1ตัวครับ5ดาว2ตัวในแพ็คเดียวฮะ ใช่ไหม เฮ้ย5ดาว3ตัวมีไดรแอดแล้วก็เทเรซ่า ไดรแอดผมยังบวกน้อยคูบาบ้าผมเต็มแล้วเทเรซ่าผมว่าเทเรซ่าผมก็เต็มแล้ว ไม่ตรง rate ครับไม่เป็นไรต่อครับต่อ อีกอย่างละตัวมา ทรัพยากรเยอะเหลือเกิน ไม่ออกครับ ค่อนข้างจะรัวนะฮะช่วงนี้ใจร้อนแล้วครับ ขออีกอย่างละตัวนะ ไม่มาเลย ไม่มาเลย ลาซี่มาเถอะ โอ้โห rate มันขนาดนี้เลยเหรอวะ ต้องกี่เพชรเนี่ยถ้าจะเอาบวก6เนี่ย เอาละฮะ5ดาว ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ซานตาคลอสบวก6แล้ว ลาซี่อีกตัวเดียวอ่ะขอแค่นั้นเลย บวก2ก็อุ่นใจแล้วจริงๆนี่แหละ ใช่เถอะ ไม่มาโอเคครับ โอ้โหมี ไวแอด มาด้วยครับ ดีดีดีมี ไวแอด กับลาซี่มาโอเค แล้วก็มี e-fish ผมเต็มแล้ว ไม่เป็นไร โอเคสวย ต่อไปซีว่าตัวสุดท้ายดูที่จะออกมาแพ็คที่เท่าไหร่ตอนนี้ผมหมดไปประมาณแสนเม็ดแล้วนะ ผมหมดไปประมาณแสนเพชรได้ มาลุ้นซีว่าตัวต่อไปกันครับ ยัง ก็ยังอีก รัวๆวันนี้ กี่แพ็คผมไม่ได้นับด้วย รู้สึกกดรัวมาก โอ้โห นับแค่ว่าแม่งหมดไปกี่เม็ดอะ <laughs> ไม่ได้นับหรอว่าคลิกไปกี่แพ็ค5 ดาวแหละ ยังอีกเหรอซีว่าอีกสักตัวเถอะ จะไม่เล้าหรือเลย ตู้เลทมันยากมากเลยอะ โอเคโอ้โหเต็มอีกแล้วอะคิดดูแล้วกันคุณผู้ชม เต็มอีกแล้วอะลองดู มา
すっごくいい感じ。
โอ้โห คือเยอะแล้วนะเกินแสนแล้วครับตอนนี้ ไม่มาหน่อยเหรอ ไม่มาหน่อยเหรอถามจริง เอ้ยอ่ะ ซีว่า มา ต่อครับ <laughs> ไอ้เหี้ย20 ตัวได้แล้วมั้งมาอัดอ่ะ อือหือ ออกยากมากๆพูดเลย เลทมันยากมากๆดูดิ โอ้โห ซีว่าอีกสักตัวมา ขอเถอะ มันจะเกินไปแล้วนะ <laughs> ผมกดแล้วผมลืมดูเพชรด้วยตอนนี้ อารมณ์เหมือนหน้ามืดแล้วอะเท่าไหร่ละ200,000เท่ากับผมหมดไป 140,000 เพชร แล้ว แต่ถ้าได้บวก2มา2ตัวก็คุ้มใช้ได้นะ บางครั้งนี่หมดเป็นแสนเพชรผมยังได้แค่บวก1ตัวเดียวด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้ถือว่า ยังคุ้มอยู่ บวกกับ5ดาวอื่นๆที่ได้มา ก็แต่มันไม่ใช่ที่อยากได้ไง รัวๆไป วันนี้ ไม่มาแล้วเหรอโอ้โหเหลือไม่ถึง 200,000 เพชรแล้วครับ อ่ะ ผมว่าวันนี้ผมจะละไว้ที่ ซีว่าอีก1ตัวแล้วจะหยุดก่อน <laughs> เสียหายโคตรเยอะเลยอะ หลังๆมันไม่ออกเลยอะ หลังๆมันไม่มาเลยอะเนี่ย5ดาวเนี่ยก็คงไม่ใช่หรอก มันออกยากมันไม่มาหรอกอันเนี้ย <laughs> พอพูดว่าไม่มาเสือกมาโอเคแต่ก็น่ารัก ได้ครับซีว่าวันนี้จากเดิมมี 340,000 กว่าเพชรเหลือ 194,000 กว่าเม็ด หายไป ประมาณ น่าจะประมาณ 150,000 เพชรได้ ประมาณนะประมาณ โอ้โหนี่ขนาดเปิดแค่2ตัวนะแล้วยังไม่เต็มด้วยนะ ไหนดูหน่อยสิผลประกอบการ โคตรเจ็บปวดเลย ธาตุแสงนี่บวก2ได้แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะได้ตัวฟรีจากกิจกรรม Narrative อีก1ตัวก็จะเป็นบวก3ฉะนั้นขอล็อกไว้ก่อน ปลดไปเลย โอเคฮะ สำหรับ ลาซี่ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูซีว่ากันบ้างครับ ซีว่าธาตุไฟ อุ้ยซีว่านี่แจ๋วแจ๋วได้บวกอะไรวะได้บวก3เลยครับซีว่า นี่แหละ ใจอ่ะมันต้องได้บวก3เท่ากันเป็นอย่างต่ำเพราะเดี๋ยวลาซี่ผมจะได้อีก1ตัวไง โอเคแล้วก็ล็อกไว้เลย <laughs> นี่ไงซีว่าต้นฉบับ อันนี้ซีว่าต้นฉบับครับ อันนี้ซีว่าตัวใหม่ ความเท่มันก็นะความเท่มันก็ต่างกันนิดนึง อุ้ย Y แอดผมได้ Y แอดมาด้วยอะ Y แอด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 อยู่ไหนแล้ววะ ผมได้ตัวนี้มาเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเงินในการปลดระดับจะไม่พอแล้วครับ <laughs> เงินปลดระดับไม่พอแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปย่อยสกัดออนิกซ์อีกปลดขีดจำกัดไม่พอแล้วอ่ะ Y แอดไป โอเค ประมาณนี้เดี๋ยว แคสซี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปล็อกไว้ก่อนเนาะกันหลุด โอเค เอาละฮะเดี๋ยวมารับของรางวัลกันซะหน่อย โอ้ยตั๋วอัญเชิญเพียบเลย ซีว่าได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าเปิดเยอะอันนี้ quest อะไรวะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ดวงของผม <laughs> ดวงของผมมันก็จะหมดประมาณนี้แหละ จะหมดประมาณนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตาตัวละครกันแบบเต็มๆก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวดูแคสซี่ก่อนแล้วกันนะ แคสซี่แมวแมวใช่ไหม background ควรจะต้องเอ้ย อันนี้แหละผมว่า background เนี่ยเหมาะเลยกับแคสซี่อ่ะ แหมโชว์ตีนด้วยนะ
にゃんこの爪って痛いんだよ。
แคสซี่ใช้ได้ครับใช้ได้ ไหนท่าแสง โหตัวนี้ผมชอบมาก ชอบชุดมากเลยอะ ชุดมันดูแบบเลิศอะ พื้นหลังลาซี่นี่ไม่น่าใช่แบบนี้ครับอาจจะต้องดูแบบ อารมณ์แบบสวงสวรรค์นิดนึง สวงสวรรค์นิดนึง มีไหม มีไหมอันนี้ เหมาะวะ ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ สวงสวรรค์มันจะต้องแบบ ประมาณนี้หรือเปล่าวะ แสงแบบแสงสวยๆหน่อยนี่ ดู
おしまいにしましょうか。
โคตรเข้า โอเคตัวสุดท้ายครับซีว่า มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายกว่าจะได้ครบมันไม่ง่ายเลย กว่าจะได้ครบมันไม่ง่ายเลย ซีว่าพื้นหลังแบบอารมณ์ไฟไฟ ซีว่าซีว่า ซีว่า จริงๆจะอารมณ์แบบเป็นฟ้าๆมืดๆหน่อยก็ได้นะ คือหนึ่งในสวน อันนี้ก็โอเค
これで終わりにしましょう。
นี่คือตัวละคร3ตัวใหม่ที่ผมเปิดมาได้ในวันนี้ครับโอ้ เจ็บปวดโคตรๆเดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงของช่วงท้ายละเปิดของรางวัลตกค้างครับคุณผู้ชมก็จะมีตั๋วการันตี5ดาวมี5ดาวธาตุน้ำ แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มจากในจดหมายก่อนแล้วกันครับไปทิ้งท้ายก่อนจะจบคลิปบริจิตไม่เห็นน้องนานแล้วนะ
旅の新しいキャラなの？
อันนี้เดี๋ยวขอไปลุยกับธาตุน้ำก่อนครับ น้องมา น้องมา น้องมาเป็นตัวที่ผมเปิดได้น้อยมากๆ You lost อันนี้มันฟิกธาตุน้ำนะ ปึ้ง บาเบลเต็มแล้ว โอเค 5 ใบนี้ 5 ใบนี้จะไม่จำกัดธาตุครับ เดี๋ยวไปทีละใบ รีมอส รีมอสนี่ก็เปิดได้น้อย ดาบิ เรดาร์ไฟ มีตัวใหม่สักตัวเหอะ <laughs> นาวี <laughs> เคยนะ เปิดใบพวกนี้แล้วได้ตัวที่เพิ่งเข้าเกมมาวันนี้ ผมเคยเหมือนกัน ก็เลยงงเว้ย มันอยู่ในเลทด้วยเหรอวะ โอเค ประมาณนี้ครับ โมนา แหม เต็มแล้วเต็มอีก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ คุณผู้ชมผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วย ดูจากความเสียหายวันนี้แล้วก็อย่าทับถมกันเลยแล้วกันครับ <laughs> ส่วนใครได้กี่แพ็คหมดไปกี่เพชร มาร่วมแชร์ร่วมระบายร่วมขิงกันได้ในคอมเมนต์คลิปนี้เลยนะสำหรับวันนี้ ShockSuptar ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวจะไปปั้นตัวละครใหม่ 3 ตัวก่อน เพราะว่าต้องเอาไปฟาร์มใน Narrative ด้วยชื่อว่าอะไร Cat and Dog and Devil ประมาณนี้ สำหรับตัวละครใหม่กับการเปิดแพ็คจาก ShockSuptar ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar ด้วยเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าเนาะ จะเป็นคลิปอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วกันครับ ไว้เจอใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย